เปิ้ลก่อนเนาะ
ต่อจากเรื่องที่เขาออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเราได้ฟังยังคะ
เรื่องอะไรนะ ได้ฟังหรือยังความจริงไม่ได้ฟังจากจากจากที่เป็นข่าวมาแต่ได้ฟังจากคนอื่นค่ะ
เป็นไงบ้างเขาบอกว่าเรา ไลน์ไปตัดฉากนั้นจริง
ก็ ยังยืนยันคำตอบเดิมว่าใบเตยไม่มีทางทำแบบนั้นได้
อืม
ทุกอย่างเป็น สิทธิของกองถ่ายแล้วก็ผู้กำกับแล้วก็ผู้อำนวยการสร้างค่ะ
อืมไม่ได้ดูคำสัมภาษณ์ของเขาใช่ไหมคะเห็นเขาทำแสดงท่าทางเป็นเราด้วยอะไรเงี้ย
โอ้จริงเหรอคะ
อืม
<laughs> ก็ขอบคุณมาก
อืมเห็นบอกว่าเขาบอกว่าเตรียมฟ้องร้อง
<laughs> อืม
อืมเรื่องนี้เขาแบบให้เราไปรอในตารางเตรียมไปรอในตารางได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ค่อนข้างแรงพอสมควร
อ๋อไม่ซีเรียสค่ะ
อือหือ
ๆเขาตั้งฝ่ายกฎหมายขึ้นมา
อืม ไม่ซีเรียสค่ะไม่ถือ
งั้นเรา เราเตรียมตั้งรับมือยังไงบ้างคะเตย
ชีวิตปกติค่ะเรารู้อยู่ว่า
อือหือ
ว่าอะไรเป็นอะไรวันนี้ขอแค่ ขอแค่ มีพี่ๆสื่อที่น่ารักขนาดนี้ก็ก็พอแล้วค่ะ
อืม อืมเรื่องนี้ทำให้ทะเลาะกับพี่มาพี่แมนไหมคะ
ไม่เลยค่ะค่อนข้างพูดคุยแล้วก็ เอ่อเข้าใจกับอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นด้วยซ้ำแล้วก็ ต้องบอกว่าเอ่อ ส่วนหนึ่งคือเราได้ รับรู้แล้วก็เช็คทุกอย่างทั้งหมดจาก จาก ฝ่ายชาย
อือหือ
คือทุกอย่างมันเป็นสองสองฝั่งเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
อืม อืม
ฟังทั้งสองฝั่งต้องเห็นทั้งสองฝั่ง
อือหือ เห็นพี่แมนเองก็มีแคปไลน์ของเขาไว้เหมือนกัน
มีทุกอย่างเหมือนกันค่ะไม่แปลกเลยเป็นธรรมดาของ
อืม อือหือ
ของการสนทนาซึ่งไม่มีอะไรเลย
อืม อืมซึ่งถ้าเขาฟ้องร้องมาเราก็ยินดีจะสู้คดีไหมคะใบเตยหรือว่าจะไกล่เกลี่ย่
เอ อไม่สนใจดีกว่าค่ะไม่ไม่ไม่ขออยู่ในรูปคดีหรือว่าสู้คดีอะไรเลยเพราะว่า
อืม อืม
ทุกเรื่องทุกอย่างไม่เกี่ยวกับเราเลย
อืม
แต่ว่ามีเขาบอกว่าเราเป็นฝ่ายยุยงแฟนคลับให้แบบมาโจมตีเขา
อืมเห็นในไอจีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
อืม
อันนี้ไม่ได้ทราบเรื่องค่ะ
อือหือ
เหมือนในไอจีก็เป็นไอจีของเราเหมือนกันที่เป็นข้อความที่แบบยุยงว่าให้เขาไปว่าอีกฝ่าย
เรามียุยงให้แฟน ให้เขาไปแอนตี้
คือถ้าเป็นเรื่องโซเชียลเนี่ย ใบเตยว่ามันจับต้องไม่ได้เราไม่รู้ว่าจากไหนเป็นจากไหนอะไรเป็นยังไงเพราะฉะนั้น
อือหือ
ไม่ถือสามานานแล้วเพราะว่าถ้าจะถือสาก็คงถือสาตั้งแต่แอนตี้ใบเตยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่เข้ามา มีส่วนร่วมกับชีวิตเราเยอะมากในทุกวันนี้
แสดงว่าเรายืนยันว่าเราไม่ได้ไปยุยงแฟนคลับให้ไปแอนตี้เขาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อือหือ
อย่างหลักฐานที่เขายื่นมานี่เขาเรามีแบบว่าเป็นกังวลไหมคะที่เขาออก
ไม่มีเลยค่ะ
อือหือส่งผลกับงานเราบ้างไหมคะ
ไม่สะทกสะท้าน ไม่มีเลยค่ะบวกบวกมาก
ข่าวนี้กระทบความสัมพันธ์ของใบเตยกับพี่แมน
อืม
<laughs> ไม่มีเลยค่ะ
อือหือ
ถือว่าเรื่องนี้เราหนักแน่นขึ้น
หนักแน่นขึ้นไหมเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็ได้เรียนรู้อีกบทบาทหนึ่งของชีวิตคู่
อือหือ
ค่ะ
มีไปถามพี่แมนไหมคะอย่างที่เขาบอกมาว่าพี่แมนไปพูดว่าอยากนอนกับเปิ้ล
อื
เอ่ออันนี้เข้าใจ
หรือเป็นช่วงก่อนคบกัน
คือต้องบอกก่อนว่าณวันที่พี่แมนอยู่ในกองถ่าย พี่แมนโทรหาใบเตยตลอด กับเรื่องตรงนี้ เพราะฉะนั้นเลยเลยถึงได้ค่อนข้างไว้วางใจแล้วก็เข้าใจรูปเหตุการณ์ทุกอย่าง
แสดงว่ามั่นใจพอสมควร
ค่ะมั่นใจมาก
เลยจะทำให้แบบว่ามี wedding เรื่องอะไรกันหรือเปล่า
เดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่
อือหือ
จะตอบคำถามทั้งหมดในเรื่องนี้ค่ะ
เตยกลัวไหมเรื่องนี้มันจะไม่จบไม่สิ้นสักทีหนึ่งมันจะยาวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราสั้นอยู่ละ เราไม่เคยยาว
<laughs> อยากเตยอยากให้เรื่องนี้จบยังไงคะเตยแบบจะเคลียร์กันไหมจะอะไรยังไงไหม
ไม่หรอกค่ะ ไม่จำเป็นเลย เพราะว่า เอ่อ ก็ความจริงก็ตอบมาหลายรอบ ไปเลยตอบคำถามเรื่องนี้มาตั้งแต่รายการปากโป้ง วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาก่อนจะถึงวันเกิดใบเตย ครั้งหนึ่ง แล้วก็หายไปไปญี่ปุ่นกลับมา แล้วก็ถึงจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ซึ่ง เอ่อไม่เกี่ยวกับเรา
อืม
อย่างที่เขาบอกอยากให้เราออกมาขอโทษทุกอย่างจะจบ
เอ่อ ต้องถามก่อนว่า ใบเตยผิดตรงไหนแค่นี้แหละค่ะ
อือหือ
อืม
พี่แมนได้พูดถึงเอออีกกรณีหรือเปล่าคะน้องโกโก้ที่แบบว่าเออเขาเขาบอกว่ามีพี่แมนก็มีคุยอะไร
อ๋อ ยิ่งเรื่องนี้ยิ่งไม่อยากคุยใหญ่เลย เพราะว่า
อืม
เพราะว่าเป็นเรื่องของ เอ่อ หลักๆเลย ไม่โทษ ไม่โทษคนของเราค่ะ
อือหือ
แล้วก็ แล้วก็ไม่ถือสา รู้จัก รู้จักเด็กคนนี้ดี
เห็นว่า
เพราะเคยจะได้ร่วมงานด้วยกัน
เห็นว่าเด็กคนนี้มีท่าทีจะมาจีบพี่แมนก่อนเพราะว่าพี่แมนก็แคปไอจีไว้
เอ่อ ไม่เกี่ยวหรอกค่ะ แต่ว่า ในมุมของพี่แมน ถ้าในไลน์เขามีคำว่าที่รักขึ้นห้องนอนพี่นะ อันเนี้ย เราโชะแน่นอน แต่ว่าในไลน์ยังมีคำว่าน้องสาว นั่นคือโอเคค่ะ
อืม
ไม่มีอะไรแน่นอน
อือหือ
ทุกวันนี้ถือว่าตรวจมือถือพี่แนนทุกครั้งไหมคะ
ไม่ทุกครั้งค่ะ ไม่เคยตรวจเลย
อืม มันทำให้แบบความมั่นใจ น้อยลงไหม
ไม่หรอกค่ะ เพราะว่าเรารู้ว่า ว่าถ้า ถ้าคู่กรณี ไม่ใช่ ไม่ใช่สองคนนี้ ใบเตยคง คงซีเรียสมากกว่านี้แต่ถ้าเป็นสองคนนี้ไม่ซีเรียส
อืม อืมแสดงว่ายังเราก็ยังมั่นใจคนของเราอยู่เนาะ โอเคไหม
เหมือนมันมีข่าวมาอีกอันนึงว่าเราออกกฎมาห้ามพี่แมนสั่งแบบห้ามรับงานแบบที่มีแบบฉาก love scene อะไรอย่างงี้ด้วย
ไม่เกี่ยวเลย เต็มที่เลย เพราะว่าที่ผ่านมาพี่แมนก็ love scene กับทั้งน้ำชา น้องเบลล่า
เออ
เต็มไปหมดค่ะ ใบเตยก็ love scene มาตลอด ทั้งนางงามตู้กระจก ทั้งน้องเมีย ไม่เคยมีปัญหา
อือหือ
ไม่ปิดกั้นการทำงาน เต็มที่กับการแสดง แค่นั้นเอง ค่ะ
รอที่แต่งงานนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวรอตอบงานไทยรัฐเนาะ
แสดงว่าใกล้แล้วใช่ไหม
ยังยังค่ะ
จะมีฟ้าแลบอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อันนั้นไป อันนั้นไปเล่นๆกันหรือว่ายังไงเอ่ยมันถึงได้มีอะไรหลุดออก
<laughs> เดี๋ยวรอตอบคู่
อืม